แกะเลยครับ แกะเลยครับ มาแล้วครับ เสื้อกีฬา วันละสีเลยครับ วันละสี
ยังคือสองสี่
เอา เอาแดงก็หลายเถอะ
หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ยังสีม่วง ม่วง
เรียงให้ถูกวันสิครับ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ วันศุกร์ไม่มีครับ วันศุกร์มีแล้วครับ สีฟ้ามีแล้ว แดงสังเกต
อาทิตย์ไม่มี
ใส่ให้ครบวันไปเลยครับ เสื้อแดงแจ๊ด
โอ้
โอ้ ได้แดงสองตัวเลยเหรอ
หนึ่งสอง
เรียบร้อยครับ เสื้อครบวันแล้วครับ
หนึ่ง